ยินแล้วขอเชิญ สาวนะกาโรอะยัมมทันตาเชิญเชิญเอาเทียบเทว่าเชิญปูเจ้าค่ะ คอยยาวเลข ปูคำชะโนด คอยยาวเลข ปูคำชะโนด ให้เจ้าเจ้า สองตัวนะพ่อ พ่อใจว่าสองตัว เอาตัวแรกก่อนว่าดิมันก็จะบอก ไปเบิ้งเลยบ่ ใช้สลากกินแบ่งรัฐบาลน่ะปู อ้าว มาทันตาเชิญเชิญเอาเทียบเทว่าเชิญปูเจ้าค่ะ ไปเป็นไผปูเอ้ยมันหูจักโลด เออแย่ไม่แย่คนบ้าบ้าเฮาว่าโอ้ยสันสี่บ่เอาปูเด้อ เออ เออลูกโอ้โหน้ำปูได้ อ่าอยู่กับปูเด้อบัด นี่เลขสามตัวเด้อ เลขสองตัวเด้อบัดปู ไปเบิ้งเลยบ่ ใช้สลากกินแบ่งรัฐบาลน่ะปู อ้าว เออเอาแค่นี้ก่อน
โอ้จ้าจ้า
บาทนี้ ใครจะเอาออกเด้อบาทนี้
จ้า
บาทนี้ เจ้าไป เอากันเลยบาทนี้เนี่ยก็ว่างไว้แล้ว ทีนี้ ฟังเราเด้อ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับได้
โอ้จะไปว่างไม่กัน
บาทนี้ คอยเอาเลข ปูคำชะโนด ให้เจ้าเจ้า สองตัวนะพ่อ พ่อใจว่าสองตัว แต่ว่า ฟัง
พ่อพ่อ
อันนี้เลขปูพ้นปวกฟังเด้อ
แล้วแต่ปู่สิ
จ้าจ้า
คนละกรณีเข้าใจป่ะนี่
ให้
ค่ะ
ค่ะ
อ่าอันนี้คือขอเพิ่นอันนี้อันนี้ขอปู ขอสองตัว
จ้า แล้วแต่ปู่สิ
ให้เอาโลด
สิขอปูสีสุโธเป็นบ่ค่ะ
เมตตา
แมน
อืมบางหันขอปูโพ่นปวก คนลายาง
อันนี้ อันนี้ของปู่ศรีสุโธบัดนี้
อ้าวปูเอ้ยปูศรีสุโธนาคราชผู้มีฤทธิ์มีเดชผู้มีศีลมีธรรม ทรงธรรมด้วยคุณคุณธรรมขององค์พระพุทธเจ้ารักษา วัดป่าอาราม ได้ยินลูกแล้วขอเชิญลงมาน้ำมนต์ลูกลูก น้อย จากวังนาคิน จากลูกหลานของปู่ไปไหนกะจะหยุดอ่ะ
อืมหยุดอีหลี
อ้าวเท่านี้ละ บอกขอหลายพอแล้ว
ปู่คำชะโนด
สาธุ บันยูทูบเบอร์เด้อนะที่ยูทูบเบอร์เด้อบันเด้ออาจารย์ไพจิมเด้อยูทูบเบอร์เด้อเพิ่นจะอธิบายฟังเด้อผู้ผู้ผู้นั่งฟังอยู่นั่น
ครับหน้าที่ของอาจารย์สิ้นสุดลงไปแล้ว
อ่า หน้าที่อาจารย์จบแล้ว อืม
บัดนี้แม่น
อืม
เบิ่งเอาบัดนี้
เอาอาจารย์บ่
บัดนี้ใส่เลี้ยงบัดนี้
งวดนี้
บ่แปลให้บ่ค่ะ
งวดนี้งวดต่อไปนี้ปู่คำชะโนด ปู่พ้นปวก อ่าเอาว่าไป
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
เขียนตามปูบ่ได้เขาแปลเอารถ แปลเอาเลยเขาแปลเอาตามแต่มันบอกตรงนี้นี่ แม่นบ่
บอกตรงนั่นว่าอาจารย์
อืม
อย่าถ่ายรูปเด้อปูเด้อ
อันนี้ตัวแรกนะนี่ แม่นบ่พอ
ครับครับ
ตัวแรกนี่ตัวสอง
ครับ มาทายเอานะครับผู้ที่มาร่วมงานนะครับร่วมในงานพิธีนี้ทายเอาเราไปนอนตีนอนแต่เอาครับ
ขอให้สมบัติเด้อทุกคนเด้อ
เกี่ยวเอาเลยเด้อ ห้าเพิ่นบอกนะครับ บอกอยู่ห้าเพิ่นบอกซ้ำอีกห้าปึก นั่นแล้ว
ได้เนาะบาทนี่พี่น้อง
เออจับแยกเอาดีแล้วดีพารวยเออโอ้นั่นนั่น
เอาไปท้ายรถไปเนี่ยท้ายหามุมกล้องดี
เอายกไป
หลวงไฟหลวงมัน
หกหกกับหยังตา
แปดปอปลาแปด
ก็ได้เก้าก็ได้นะครับ
แปดหก แปดหกสองคือหกห้าหกห้า
แปดหกห้า
แปดหกห้าเนาะ
แปดหกห้าแปดหกสอง
อันนี้เป็นเจ็ดเก้านี่
เจ็ดเก้าแมน
ให้เป็นหลักร้อย
สองตัว
ปอปลาเป็นหลักร้อย
ขันนี่คือจังเลขอันสิบเอ็ด
ก็ได้เลขเก้าก็ได้
เป็นเลข
จ้ะหกหนึ่งเก้าหนึ่ง
อย่าเด้อปุ้ย
หกหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วแต่พี่น้องสิแปลเนาะ
พี่น้องแปรซอยกันนะจ้า
มานั่งนี่มานั่งนี่พ่อนี่นั่ง
แปรซอยกันเด้อ
ภูมิ
จักภาพสัญญาณเป็นจังไหนหอดบ่มีผู้
โอ้ย
เอา
แปลให้แน่ค่ะแปดหกเก้าก็เจ้าว่าเนี่ย
เก้าตัวเดียวกันเนาะ
เขาจัดไปโลดหนึ่งหกหกหนึ่งเด้อค่ะเด้อไปเที่ยวลาวน้ำเด้อ
ถือบ่ถือละ แล้วมันบ่รู้ว่าไผแปลถือบ่ถือว่าว่าเพิ่นให้แปลเอง
ต่าง
ต่างคนต่างแปล
เอาดิอาจารย์
แปลออกมากระดาษ เอ สี่ หนึ่งบ่พอ
เป็นเจ็ดเก้าก็ได้เป็นเจ็ดสามก็ได้แล้ว
รวยๆนะคะ
แคปหน้าจอ
แอดกะเอาตามที่แอดเห็นเนาะค่ะท่านผู้ชมเห็นตัวใดกะ กับพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะนี่นะคะ ตามที่แอดนะคะ แอดแปลให้เนาะค่ะ ภูมิโพ้นโปงนะคะได้แปดหกห้าเนาะค่ะ และสองตัวเจ็ดเก้านะคะ ภูมิปูศรีสุโธเนาะค่ะ ปูศรีสุโธมาให้นะคะหนึ่งหกหนึ่งเก้านะคะท่านผู้ชม ซ้ำนี่เนาะค่ะถือกระถือนะคะเพราะว่า ปูเพิ่นเทศให้แล้วเพิ่นว่าให้เบิ่งเอาตั้งจิตเอาแปลเอาว่าสั่นค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม หัวปอปลาตัวใหญ่เหมือนเลขศูนย์เลย แมงค่ะ แอดกับแปลตามนี้นะคะ แปลเอาตามนี้เนาะค่ะ แปดหกห้าแปดเก้าห้านะคะ บางคนก็ว่าแปดหกสองเนาะค่ะ แอดก็ตีตามนี้นะคะ เพราะว่าคันแปลไปหลายแห้งมัดหลายเนาะค่ะ เพราะว่าปูเพิ่นเทศให้แล้วเพิ่นว่าให้พากันแปลเอานะคะ แปลเอาซ้ำนี่ละค่ะถือกระถือเนาะค่ะ หรือท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดนะคะ เห็นเป็นตัวใดก็ก็เอาตามสายตาที่เห็นนะคะ พอเพิ่นบอแปลให้นะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ ถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่แต่ว่ามันมันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะลองลองลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลองลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
อ่ะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นแล้วค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
ดีอีหลีแล้วค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่ห้าก็มาเห็นบ่งวดบางยานี่ศูนย์ก็มานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่ง
เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อผู้ผู้ผู้ขายก็รอรอได้อเจ้าค่ะ
นั่นอ่าสาธุสาธุ
ผู้ขายก็รอรอเห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตก็ถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง